สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
ช่วงสุดท้ายของรายการไปเที่ยวจ้า ก็มักจะนำเสนอร้านอาหารเด็ดประจำท้องถิ่นต่างๆ ให้ได้ชมกัน จะมีร้านไหนที่ประทับใจสาวๆบ้าง ไปชมพร้อมกันเลย
นอกจากสถานที่ว้าวๆแล้วก็กิจกรรมสนุกสนานแล้วก็เลอะๆของพวกเราแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารเนี่ยก็ต้องเป็นท่านนี้เลยค่ะ
บอกเลยนะประทับใจยังไม่พอยังสารแนเอาตัวเข้าไปสุ่มเสี่ยงในการช่วยคุณแม่หนูช่วยค่ะ
เออ
ก็คือที่ปากน้ำประแสที่ระยอง
เออ
ก็คือคุณแม่เนี่ยชื่อร้านว่าเจ๊หน่องแซบเวอร์
เออ
ร้านเจ๊หน่องแซ่บเฟอร์ นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องเมนูที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว บรรยากาศก็ยังดีสุดๆไปเลย และก็มาถึงเวลาที่จะได้ริมรสฝีมือเจ๊หน่องแซ่บเวอร์กันแล้ว จัดมาให้แน่นๆ เต็มโต๊ะกันเลยทีเดียว
ข้าวผัดประแสหรือชื่อเต็มว่าข้าวผัดประแสอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มันมันมันมีความใส่เคยใช่ไหมแม่แล้ว
เออ
ใช่
ก็มีเครื่องกรอบเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แม่แล้วนอกจากข้าวผัดปลาแสอันนี้หอยอะไรคะ
หอยตลับ
แล้วที่เดือดปุดๆตรงนี้คะ
บ้านเราเรียกปลาโม่งมันตัวร่างร่างคล้ายๆปลาทู
อ่า
อ่า
แต่ไม่ใช่
ลองสิว่ามันยังไงน้ำซุปน้ำเอย
ขอชิมหน่อยนะ
อ่าลองดูหนึ่ง
ต้มยำอร่อยมากปลาสดมาก
อันนี้ก็
แม่หนูกำลังจะแกะปลาตัวนี้ปลาตัวนี้คือยังไงแม่ปกติเคยกินแต่ปลาช่อนเผาปลาเอออะไรเผา
อันนี้ อันนี้ปลากระบอกปลากระบอกช่วง
ปกติหนูเคยกินตัวมันเล็กกว่านี้มากเลยนะ
มันจะมีบางทีก็ตัวใหญ่นะอ่ามันจะมีเนี่ยไซส์เนี่ยสองตัวโลนึง
จริงเหรอคะ
โอ้ปลากระบอก this area เนี่ย ให้เลย อร่อยอ่ะ แม่ลูกค้าเต็มเลยวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากนะ
ค่
ขอบคุณมากนะค
คะ
ขอบคุณมากครับ
ะ
เดี๋ยวคุณแม่ไป take care ลูกค้าท่านอื่นก่อนดีกว่าเนาะ
ทานอาหารให้อร่อยนะ
ได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
นี่ยังไม่หมดนะยังมีอันนี้ด้วยคุณแม่บอกว่าเป็น special กุ้งผัดระกำเมื่อกี้นี้ไปทำมาเองในครัวเลยแม่บอกว่าปกติอ่ะจะเป็นหอยปากเป็ดผัดระกำแต่ว่าช่วงหน้านี้มันไม่มีหอยปากเป็ด
อืม มีแต่กุ้งซึ่งอันนี้ปิงปองก็ไปผัดมาด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ทามลองชิม
ถามชิมเลย
What is prakam?
ระกำ is a fruit
ละกำ is fruit
โอเค
Oh, very good.
นะอ่ะ
Really?
อ ย่า
Yeah, it's really good.
อร่อย
มันจะเปรี้ยวนิดหน่อย
เดี๋ยวนิดนิด
นิดหน่อย
เหมือนบ๊วย
เค็มๆนิดนิด
เหมือนบ๊วย
แล้วก็กุ้งก็สดมาก
อืม
อืมสด
มันรสตรงที่วัตถุดิบอะคือมันมันสดแล้วเราเห็นว่ามันอยู่ตรงไหนมายังไงอะดีมาก
สด โอ้ยอิ่ม
ดีมากเลยอ่ะ
ซึ่งถ้าเป็นของเราเนี่ยเรามีที่หนึ่งที่ประทับใจมากซึ่ง หากินอาหารชนิดนี้ยากมากซึ่งวัตถุดิบอะไม่ค่อยพบเห็นแล้วในประเทศไทยนั่นก็คือวังส้มซ่าที่จังหวัดพิษณุโลก
มาจะแบะให้จ้า
โอ้
นี่ไงมันน่ากินแล้วแม่
ว่ามันหรูหรามาก
แม่อันนี้ก็คือ
จริง
มากค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่มาจากส้มซ่าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากบ้านวังส้มซ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าวิธีการกินเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องเอาอะไรเข้าปากคะในโต๊ะของเรานี่
นะคะ ในโต๊ะของเรานี่อันดับแรกเลยคือเรียกน้ำย่อย
จ้า
ก็คือม้าห่อ ในหนึ่งคำของม้าห่อก็จะมีรสเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด
อ
ห้ารสชาติ
ื ม
เมื่อเรารับประทานม้าห่อเสร็จเราก็เริ่มได้ข้าวหอมใบบัว
ของหวานจ้าและนี่ก็คือส้มฉุนค่ะคุณแม่
ค่ะ
แล้วร้านเพื่อนๆคนไหนแม่แม่คนไหนที่หนูไม่ได้พูดนะแม่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะแต่ว่าเราอ่ะยังมีอีกเพราะว่าเรายังไปเที่ยวไม่ได้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยมาเมาส์อีกว่าแบบที่ไหนย่านไหนร้านไหนเมืองไหนมันปังๆเนาะ
ก็แนะนำกันเข้ามาได้ในทุกช่องทางซึ่งก็จะมาพบกับพวกเราแบบนี้แล้วก็จะมาประมวลสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเราชอบที่ไหนบ้างแบบมีอาหารอะไรเด็ดๆบ้างนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ยังไงนะคะอย่าลืมนะคะรายการไปเที่ยวจ้าทุกวันเสาร์ห้าทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ไปเที่ยวจ้า หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะดูรายการของพวกเราย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปดูนะคะได้ที่ YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ Search ว่าไปเที่ยวจ้าหรือว่า
จ้า
Instagram TikTok ก็เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ วันนี้เราสองคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
เรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวสุดประทับใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้า รายการไปเที่ยวจ้า เรายังรวบรวมเรื่องราวที่สนุกสนานมาให้ชมกันอีกหนึ่งสัปดาห์ รับรองสนุกสนานไม่แพ้กันแน่นอน วันนี้ สวัสดีจ้า